น้ำขึ้นและก็น้ำลงเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติใช่ไหมครับ และทุกคนเคยได้ยินน้ำเกิดหรือว่าน้ำตายไหมครับ ถ้าหากว่าไม่เคยได้ยินเนี่ยวันนี้มารู้กัน สวัสดีครับ ผมศิวาและนี่คือช่องวิศวะ 101 คุณกำลังพบกับรายการสนามวิทยาศาสตร์ น้ำขึ้นและก็น้ำลงเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติใช่ไหมครับ แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่ามันเกิดเพราะอะไรคำตอบก็คือว่ามันเกิดจากอิทธิพลของแรงดึงดูดของพระจันทร์และก็พระอาทิตย์ครับ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินมาว่ามันจะเกิดเฉพาะแค่ดวงจันทร์ แต่จริงๆแล้วอิทธิพลของดวงอาทิตย์นะครับมันก็มีผลนะ เพียงแต่ว่ามันก็อาจจะน้อยกว่าพระจันทร์ เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าพระจันทร์เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดวงเล็กกว่าพระอาทิตย์ แต่ว่าระยะทางจากโลกถึงพระจันทร์เนี่ยมันห่างกันแค่ประมาณ 380,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง แต่ระยะทางจากโลกถึงพระอาทิตย์เนี่ยมันห่างกันถึง 150 ล้านกิโลเมตรเลยทีเดียวครับ ดังนั้นอิทธิพลแรงดึงดูดระหว่างโลกกับดวงจันทร์เนี่ยมันจึงมีมากกว่าครับ และถ้าหากว่าพระจันทร์เนี่ยมันโคจรรอบโลกใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็จะใช้เวลาประมาณ 27 กว่าวันนั่นแหละ ซึ่งถ้าหากว่าดวงจันทร์เนี่ยมันอยู่ฝั่งไหนของโลกอะครับ น้ำในฝั่งนั้นของโลกครับก็จะเป็นน้ำขึ้น แล้วก็ฝั่งข้างๆเนี่ยก็จะเป็นน้ำลง ดังนั้นมันจึงทำให้ฝั่งตรงข้ามของดวงจันทร์เนี่ยก็เป็นน้ำขึ้นเช่นเดียวกันครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยนึกถึงรูปวงรีนะครับ มันจะเป็นรูปวงรีเลยประมาณนั้นครับ และด้วยความที่โลกของเราเนี่ยมันหมุนรอบตัวเอง1วันใช่ไหมครับ มันจึงทำให้เกิดน้ำขึ้นและก็น้ำลงในบริเวณที่มันใกล้เคียงกันเนี่ยวันละ2รอบนั่นเองครับ คราวนี้นะครับเมื่อทุกคนเนี่ยรู้แล้วนะครับว่าเฮ้ยน้ำขึ้นน้ำลงมันคืออะไรนะครับ คราวนี้ผมจะมาอธิบายถึงน้ำเกิดและก็น้ำตายกันบ้างนะครับ เพราะว่ามันก็จะเกี่ยวโยงกันกับแรงดึงดูดของพระจันทร์และก็พระอาทิตย์เช่นเดียวกันครับ ซึ่งคำว่าน้ำเกิดเนี่ยมันก็คือการที่น้ำขึ้นมากๆ และก็ลงต่ำๆเลยนะครับมันจึงทำให้กระแสน้ำเนี่ยมันไหลเชี่ยวไหลแรงมากนะครับ ส่วนคำว่าน้ำตายนะครับ ก็คือว่ามันจะมีน้ำขึ้นและก็น้ำลงเนี่ยไม่ค่อยแตกต่างกันมาก กระแสน้ำเนี่ยจึงไม่เชี่ยวมากเท่ากับน้ำเกิดนะครับ และคำถามก็คือว่ามันเกิดเพราะอะไรล่ะคำตอบก็คือว่าณช่วงนั้นน่ะน้ำขึ้นหรือว่าน้ำลงอะครับ มันเกิดการเสริมกันระหว่างแรงดึงดูดของดวงจันทร์และก็ดวงอาทิตย์หรือไม่ ทุกคนลองนึกภาพตามนะครับ มีโลกปุ๊บแล้วก็มีดวงจันทร์ใช่ไหมครับ แล้วก็ในแนวเดียวกันเนี่ยก็มีพระอาทิตย์ด้วย ดังนั้นมันจึงทำให้แรงดึงดูดระหว่างพระจันทร์กับพระอาทิตย์นะครับ มันเสริมกัน มันจึงทำให้น้ำฝั่งนั้นนะครับ มันขึ้นสูงมากๆ และอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันก็ลดลงต่ำมากๆนั่นเองครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าหากว่าพระจันทร์เนี่ยไปอยู่ฝั่งตรงข้ามพระอาทิตย์ แต่ว่ามันก็คืออยู่แนวเดียวกันใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ มันก็ยังทำให้เกิดน้ำขึ้นที่มันขึ้นสูงมากๆอยู่ แล้วก็ช่วงที่เป็นน้ำลงนะครับ มันก็ลงต่ำมากๆอยู่เช่นเดียวกันครับ ซึ่งในช่วงเวลาที่พีคๆของการเกิดน้ำเกิดเนี่ยครับ มันก็จะอยู่ในช่วงของวันแรม 15 ค่ำหรือว่าวันขึ้น 15 ค่ำนั่นเองครับ เอาไว้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายใหม่นะครับว่าวันแรมกับวันขึ้นเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ แต่ถ้าหากว่าดวงจันทร์เนี่ยมันตั้งฉากกับพระอาทิตย์เนี่ยครับมันจึงทำให้เกิดน้ำขึ้นและก็น้ำลงเนี่ยไม่ค่อยแตกต่างกันมากเราจึงเรียกว่าน้ำตายครับนั่นก็เป็นเพราะว่าแรงดึงดูดระหว่างดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์นะครับมันถูกดึงกันไงมันจึงทำให้เกิดน้ำขึ้นและก็น้ำลงเนี่ยไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับซึ่งในช่วงเนี้ยมันก็จะเกิดในช่วงของวันแรม8ค่ำหรือว่าวันขึ้น8ค่ำนั่นเองครับ และทิ้งท้ายนะครับถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ปุ่มกดไลค์ปุ่มกดแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ